สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนและนี่คือเดอะสตาร์คนที่สองที่มาเยือนช่องเรา พี่ดิวเดอะสตาร์ค่ะ เดอะเรียกว่าพี่ดิวเดอะสตาร์เท่าไหร่นะเดอะสตาร์
เต้นมาก ห้า
วันนี้พี่เดียวไม่ได้มาคนเดียว
มีน่าค่ะถามพี่ดิวก่อนโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์อะไร
มันคือ thesis พี่เลย คือพี่เรียนปริญญาตรีอีกใบหนึ่งที่มอรังสิตวิทยาลัยดนตรี
อ่า ค่ะ
สาขา music production แล้วตัวจบก็ต้องคือก็คือทำเพลง สาม เพลง
อ่า
แล้วเราก็เลยรู้สึกแบบเออ ถ้าทำเพลงให้ตัวเองมันรู้สึกไม่ challenge
อืม
เราอยากแบบว่าลองปั้นศิลปินใหม่ดู
อ่า
อยากทดลองทำดูว่า เออ
ค่ะ
ที่เขาทำที่โดมทำที่ใครทำเนี่ยเฮ้ยมันเป็นยังไงว่ามันยากแค่ไหนวะ
นั่นแหละก็เลยเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเป็น
ใช่
สาม เพลง สาม ศิลปิน แต่วันนี้เรียกได้ว่าทำไมเราถึงเลือกเอา morphine มานั่ง reaction
Your morphine.
คอนเซปต์ของ thesis พี่คือแต่งเพลงจากสารเสพติด สาม ตัว
อ่ะ
อ่าฮะมี morphine มีอ่ายานอนหลับ
ชื่อว่า
ชื่อชื่อเพลงว่าเควียง แล้วเอาคอนเซปต์ของยานอนหลับอะมาแต่ง
เควียง อ่า
อ่าฮะและอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า Sugar ชื่อเพลงว่าเบาอีกหน่อย
อุ๊ย
คอนเซปต์คือน้ำตาลภาวะติดหวาน
ก็เลยเป็น morphine เป็น
ครับ
Sugar แล้วก็เป็น
Sugar แล้วก็
เควียง
ถูกต้อง
วันนี้เราจะได้ดู morphine
ใช่จะฟังทางด้านนักร้องแล้วก่อนไหมเอ้ย ยังไงลูกมาร่วมโปรเจกต์นี้ได้ไง
ตอนช่วงก่อนโควิดที่ผ่านมาไปเรียนที่
แกรมมี่
แกรมมี่ใช่ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ระยะเวลาแค่ หก เดือน แต่ว่าพอมีโควิดมันยาวไป สาม ปี
อ่าฮะ
เราก็เลย
ยาวนานมาก
ใช่
เท่านั้น
ชื่อคอร์สว่า Artist Program แล้วก็แบบเออฝึกเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้สอนเขา <laughs> จาก หก เดือน
เป็นสาม
เออ
ใช่ แล้วก็เหมือนเหมือนเป็นพ่อของในแก๊งหนูใช่
อืม
ก็เลยสนิทกันขึ้นเรื่อยๆ จนอยู่ดีๆ ก็มิน่าร้องเพลงให้พี่หน่อย
เนี่ยเพลงเนี้ยคือเราสองคนทำกันเองหมดเลย
อ่า
ตั้งแต่แบบอัดแต่งเพลงทำขึ้นโปรเจกต์ production ขึ้น เอ็ม วี
อ่ะ ไปดูเพลงกันดีกว่า
ไปดูก่อนแล้วค่อยมาแบบพูด
ได้
กันว่า
ป่ะ
อุ้ยน่ากลัว
เอ้ยไม่ใช่เพลงนี้
มันมันบรรยากาศมันดูน่ากลัว
อย่าดมอย่าดมอย่าดม
ทักไม่ได้เลยนะ
ใครอ่ะ
โชกุน
อ๋อโชกุนเดอะสตาร์เหมือนกัน
Yeah เจอที่เจอที่เดอะดาว
เพราะเธอเจ็บคราวนั้นก็เลยมองเห็นกัน ได้มีความสำคัญ เป็นคนคนนั้นของเธอ
อุ้ยหลอน
ที่เธอ
หลอนอยู่นะ
นั้นเข้ามาอยู่ข้างกัน แค่เพียงจะใช้กัน ให้เธอคลายความทุกข์ใจอย่างกับ morphine ที่ใช้ตอนเจ็บแค่เพียงชั่วคราว ให้พ้นความทรมา
ไม่มีฟัน ไม่มีฟัน
นเป็นแค่ morphine เมื่อเธอ หายดี
สวย
ค่าคง ไม่มี แต่คง ไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอยืนขึ้นไหว ในบางคืน ที่ช้ำจนเต็มกลืน แค่นั้นฉันก็พอใจ ก็แล้วเธอจะไป จากฉัน ไม่เป็นไร ก็รู้ก็เต็มใจ 'Cause I wanna be your morphine. ถ้าเธอเจ็บเมื่อไร แวะมา ก็เท่านั้น แค่เป็น คนสำคัญ อยู่กับเธอเพียงแค่ข้ามคืน
ชีวิตมันน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่ใช้ ตอนเจ็บ
มัวแต่ดูแลผู้ชาย
แค่เพียงชั่วคราว ให้พ้นความทรมานเป็นแค่ morphine
พันอยู่นั่นแหละพันอยู่นั่นแหละ
เมื่อเธอหายดี ค่าคง ไม่มี
ไม่
แต่คง
ลงยากนะ
ไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอยืน
เออ
ขึ้นไหว
ตำนานผ้าพันแผล
ใน ที่ฉันจนเต็มเกินแค่นั้นฉันก็พอใจ
โอ้ยกว่าจะจับกันได้
ก็แล้วเธอ
นานมาก
จะไป จากฉันไม่เป็นไร
create นะ
ก็
ผ้าพันแผลเนี้ย
เต็มใจ 'Cause I wanna be your morphine, your morphine, your morphine.
ก็งับงับเข้าไปให้หมดไหมล่ะ
สงสารเขาอยู่นะมันคงเย็นอ่ะ
โอ้ยเย็นมากวันนั้นไม่ได้ไม่ได้อุ่นด้วยคาโบนาร่า
เรื่องเยอะนะ
ให้เธอยืน
แกะออกแล้วแกะออกแล้ว
ขึ้นไหว ในบางคืนที่ช้ำจนเต็มเกินแค่นั้นฉันก็พอใจ ก็แล้วเธอจะไป จากฉัน
ได้ข่าวปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ภาคต่อของด้ายแดงได้ข่าว
ก็รู้ก็เต็มใจ
ได้ค่ะ
'Cause I wanna be your morphine.
ได้ข่าว ผูกมัดเราไว้ เอ
I am
อ
Cause I wanna be
ไม่นั่งเตียง
your morphine.
เออ feel สวยนะ ตอนจบอะ
นอนสวย
แล้วก็มานั่งรอการกลับมาของเขาใหม่
จริงเหรอ อ๋อ เพลงมันจะ loop เหรอ
มันก็ loop กลับมาอีก
อุ้ยแต่เพลงค่อนข้าง deep อยู่นะ
เพลงค่อนข้างร้องสดยาก
ความหมายของเพลงค่อนข้างที่จะตอกย้ำให้ทำใจกับสถานะตัวเอง
อ่าฮะ
ประมาณว่าแบบว่าฉันยินดีที่จะเป็นแบบที่รองรับแบบ
อืม
แต่ฉันแบบ
ในวันที่เธอแบบไปไหนไม่ได้
ฉันฉันเศร้าหมองอ่ะ
เออแต่ฟังแล้วมันเศร้า
เพลงมันไม่ส่วงอ่ะ
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ
เออฉันเศร้าหมองฉันแบบถ้าฉันแบบว่า
ถ้าอกหักอยู่อย่าฟังเพลงนี้นะ
ถ้าฉันดิ่งอยู่
จะมันจะยิ่งแบบ
มันจะยิ่ง
ดิ่ง
ไม่แต่ว่าแต่ว่าในความเศร้าหมองมันก็จะมีความความสุขหน่วงๆของเขาอยู่
เออ
เพราะสุดท้ายแล้วเขายินดีเขาเต็มใจที่จะเป็นแบบนี้
guilty pleasure
feel feel ของแบบว่าเออวันไหนที่เธอเจ็บเธอก็แวะมานะแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งที่เธอดีแล้วถ้าเธอจะเดินออกไปฉันก็พร้อมยินดีกับเธอด้วย
คือมันเอาภาคส่วนขยายมาจากคำว่า morphine และ concept morphine คือแบบเฮ้ยเธอคือ morphine ของฉันถ้าเราเขียนไม่ออกเว้ยแล้วเลยก็พลิกกลับมุมมาว่าเออถ้าเกิดเราเป็น morphine ของใครสักคนนะ morphine มันคงเป็นสารเสพติดที่แบบแค่แบบแผลหาย
ใช่
แล้วก็ใช้ความอดทนนิดหน่อยก็สามารถเลิกมันได้
คือจริงๆเพราะจริงๆ morphine เนี่ยมันก็คือฤทธิ์ของ morphine มันจะทำให้ตัวชาแล้วก็รู้สึกเหมือนกับลืมความเจ็บปวดชั่วขณะเขาเลยเอา morphine มาทำให้เขาลืมความเจ็บปวดนั้นเพราะฉะนั้นอ่ะเพลงนี้มันก็เลยบอกว่าถ้าเธอมีเรื่องราวเจ็บปวดเกิดขึ้นแวะมาหาฉันสิเพราะฉันก็คือ morphine ของเธอ
ตอนฟังก็รู้สึกว่ามันมันดูมันดูยากหมายถึงแบบว่าวิธีการร้องวิธีการใช้ลมอะไรเงี้ยดูเหมือนแบบใช้ลมเยอะมากในการร้องนะแล้วมันมีความลึกในความเบาอะฟังแล้วรู้สึกเบานะแต่มันมีความลึกของ
ความดิ่งของเพลง
เออความดิ่งของเพลงอะด้วยความที่มันไม่มี percussion อะมันก็รู้สึกว่ามันเบานะแต่มันหนักอะไรบางอย่างเอออยากรู้ว่าทำไมถึงแบบไม่ใส่ใส่ percussion เข้าไปอะไร
ที่ไม่ใส่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือด้วยด้วยด้วยเราศึกษาจากอ่านจากเสียง character ของเสียงมีน่าครับเพราะว่าด้วยด้วยเสียงเขาอะสิ่งหนึ่งที่เราชอบคือความความลอยต้องการให้มันเป็น feel ลอยลอยเย็นๆหนึ่งการตีความคือเหมือนเป็นควันหรือเหมือนวิญญาณหรือเหมือนแบบว่า
เน้นด้วยนะ
แบบแบบสิ่งที่แบบอยากจะเข้าไปสัมผัสเขาแต่สัมผัสไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ด้วยความด้วย mood ของเพลงเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเกิดมีเอ่อ percussion เข้าไปอ่ะมันน่าจะกลบความลอยตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบเออเลือกใส่เท่านี้ก่อนแล้วก็เอาเครื่องสายมาเป็นตัวแบบ
ทำให้มันดูมีเบส
ถูกต้องถูกต้อง
อยากฟังน้องร้องสด
แค่ขอให้เธอยืนขึ้นไหวใน บางคืน ที่ช้ำจนเต็มกลืน แค่นั้นฉันก็พอใจ กันแล้วเธอจะไป จากฉัน ไม่เป็นไร
อือหือ
ก็รู้ก็เต็มใจ cause I wanna be your morphine
เฮ้ยไม่ยากหรอกได้
เรามาฟังคนแต่งร้องกันไหม
เออ
อ่ะพี่ดิวเอาคีย์นี้เลย
เอาคีย์คีย์นี้เหรอคีย์นี้นี้พี่ดิวแค่ขอให้เธอยืน
หรือว่าคีย์สบาย
ขึ้นไหว ในบางคืนที่ช้ำจนเต็มกลืน แค่นั้น ฉันก็พอใจ ก็แล้วเธอจะไป จากฉัน ไม่เป็นไร ก็รู้ก็เต็มใจ 'Cause I wanna be your morphine โอ้
การจะเป็นแปดคนสุดท้ายของเดอะสตาร์ <laughs> เข้าใจปะ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้มันจะยากตรงที่ว่ามันคือคีย์ผู้หญิงเลยมันคือคีย์ผู้หญิงทุกคนครับถ้าเกิดใคร
ยากจัง อืม
cover เพลงนี้ส่งมาให้ผมดูหน่อยนะครับผมอยากรู้ว่ามันยากจริงไหมนะครับ
เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อีกสองเพลงซึ่งโปรเจกต์สองเพลงก็จะอยู่ในช่องนี้ด้วยไหมฮะหรือยังไง
ครับ อยู่ในช่องนี้อยู่ในช่องนี้
อ่ะฝากติดตามช่องหน่อยถ้างั้น
ฝากติดตามนะครับผมเออผมกล้องไหนฮะ
มีกล้องเดียว
เอากล้องเอากล้อง
มีกล้องเดียว
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ ห้าสิบเอ็ด Entertainment ครับ
เอ
อ่
ก็
อ
ในใน channel นี้ก็คือจะเป็นแบบก็เป็นเหมือน
า
sandbox ให้เราได้ทดลองทำจริงๆว่าเออการปั้นศิลปินการการทำเพลงจริงๆที่ออกมาสู่สาธารณชนมันเป็นยังไงไม่อันนี้อันเนี้ย
อืม ค่ะ
scope คือเป็น thesis ของผมเอามาปล่อยแล้วก็ดิวน้องอีกหลายๆคนที่งานโอเค
อยากทำเพลงอืม
อยากงานงานโอเคของของของเด็กมอรังสิตแล้วก็อีกบางคนที่อยากทำเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ค่ะ อืม
มารวมไว้
ชวนกันมาทำไว้
เราขอย้อนย้อนนิดนึง
ย้อนนิดนึง
โปรเจกต์แบบว่าเอ่อ official เอ่อ soundtrack
ที่เรียกได้ว่าทุกคนต้องอ่ะถ้าใครที่เป็นแฟนซีรีส์วายทุกคนต้องเคยได้ยินเพลงนี้
ใช่อืมเป็นแบบว่าโปรเจกต์ของแบบว่าซีรีส์เรื่องด้ายแดง
อืม ใช
เอ่ อซึ่งพี่ดิวไปเอ่อทำเพลงมาทั้งหมดกี่เพลง
โอ้ มี I Found You มีหรือเราเคยพบกันมี จากนี้และตลอดไปมี ของแซมมี่อ่ะชื่อเพลงว่าอยากบอกเธอ
อืมแต่มันมีอยู่เพลงหนึ่งที่ขึ้นมาปุ๊บแบบ
แค่ขอให้
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่
จบแล้วการรอคอยที่แสนนานจบแล้ววันวันที่เคยหวั่นไหวเมื่อรู้ว่ามีเธอคอยจับมือฉันทุกวันเรื่อยไป ต้องเจออะไรยังไงก็ไม่กลัวต่อไปจากนี้ ทุกวินาทีที่ยังหายใจ จะไม่ให้เธอหลุดลอยหายจาก กันไปที่ใจ จะจับมือเธอให้นานและกอดไว้ ไม่ปล่อยไปไหนไม่เลยไม่มี วัน แต่จริงๆแล้วเพลงนี้คือน้องโดมร้องไว้
อ๋อ
ท่าน ซี อี โอ ของเรา
ใช่แต่มีเพลงที่พี่ดิวร้องเองด้วยในเรื่อง
มีมีมี
นั่นก็คือเพลง
แต่ จากนี้และวันต่อไป จะไม่ทิ้งให้เธอ ต้องเดียวดายไม่ว่าจะพบเจออะไรต่อไป จากนี้ ถ้าเกิดอยากฟังต่อนะครับ ได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางนะ
อ่า
นะครับผม
ก็ฝากเพลงซิงเกิลแรกของชีวิตหนูด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่า morphine ค่ะ ก็แต่งโดย
พี่แต่งครับผม
พี่ดิวเป็นคนแต่งนะคะก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้เป็นค่ายเนาะ
ครับ อ่าฮะ
เนาะใช่ก็ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามได้ที่ ห้าสิบเอ็ด Entertainment นะคะ มี YouTube Facebook Fanpage Twitter ไอ
Twitter
จี
ไอ จี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าสิบเอ็ด Entertainment พิมพ์ได้เลย
ก็ฝากติดตามผลงานพี่ดิวในชิ้นต่อๆไปด้วยนะคะฝากติดตามหนังหน้าโรงด้วยค่ะในทุกช่องทาง Facebook Twitter ไอ จี แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แต่นี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นเดอะสตาร์
เปลี่ยนเรื่องแบบ
เลยเลยนี่ก็คือเป็นเดอะสตาร์ที่เราเชียร์มาตั้งแต่เด็กๆนะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
ให้ให้น้องเขาพูดหน่อยไหม
เพลงเขาก็เป็นแฟนคลับเดอะสตาร์ตอนปีพี่ดิวเชียร์ใครพูดไป
พี่น็อต
เออ
พี่ดิวพี่แจ็ค
เฮงเฮงปีพี่ดิวเชียร์ใครเชียร์โน้ต
โน้ตจะมีเดอะปีเจ็ด
มึงอูคูเลเล่มาตอนปีเจ็ดแล้วนะ
กูไม่กูงงว่าตอนนั้นนดได้ลองแชมป์ไม่ใช่เหรอตูมตามแล้วพี่ดิวอยู่ตรงไหนวะ